แม่แล้วลูกจ๋า
คุณแม่เขียวชาลีโศก
ถึงอย่างนี้ แม่ก็รัก แม่จะรอ รอรอคงสักวัน ลูกอาจจะคิดถึงแม่ แม่ก็มองดูอยู่ข้างเสมอ ถ้ามีเวลากลับมาหาแม่สักที
คุณแม่ประกาย
นะลูกจ๋า
คุณสุขครับคุณราชครับ คุณแม่พรพิษศรีธรรม คุณแม่วรรณาวิสนาม คุณแม่สมใจแดงท่าขาม คุณแม่ ผยบวิมลรักษา คุณแม่นงรัก แหวนเงิน
สีม่วงกับคนนี่
คุณแม่ เรียมชาวไทยครับ
คุณครูสั่งให้เขียนเรียงความเรื่องแม่ฉัน บอกให้ส่งให้ทันวันพรุ่งนี้ มันยากจังทำไม่ไหว รู้แม่ไม่มี แล้วจะเขียนให้ดียังไง ก็ไม่รู้ ดูแล
คุณแม่นิตยาบุญพาย
แม่จริงๆมันจริงไหม ของหน้ากันขาดอาหารเคยมีแค่ฝันไป ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี ผมว่าไม่เคยอุ่นเลยตอนหมอนยังเคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ คนไหนคิดได้ก็รับน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่
คุณแม่ขวัญสุดาพงศ์ครับ
ไม่ว่าแม่
สวยๆเยี่ยมเยี่ยม นั่งสวยๆครับวันนี้ครับ พวกเราคุณลูกนะครับถือว่าวันนี้ คุณแม่ท่านได้เสียสละ เวลา ที่มาร่วมอยู่ในบรรยากาศของพวกเรา ทุกคนก็ในฐานะลูกนะครับก็น้อมจิตน้อมใจขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อที่จะ คารวะต่อ ความกตัญญูกตเวที ตัวแทนของนักศึกษาที่ขึ้นมาวันนี้ตัวแทนของคุณแม่ที่มาวันนี้ก็คือตัวแทนของคุณแม่ทั้งหมดนะครับที่มา พวกเราก็น้อมจิตน้อมใจหลับตานึก
บอกตัวเองกลั้นน้ำตาไว้
ยืนครับผม
ไม่ร้องไม่
พวกเราเข้าไปเลยครับเชิญครับเชิญ
ร้อง ใกล้ถึงวันแม่
ชุดนี้เป็นชุดขาว
ที่ไร ตา
และกิจกรรมต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้พวกเรา
จาก
ร่วมกันปลูกป่า
ร้อง
ซึ่งปลูกป่านั้นส่วนหนึ่งนักศึกษาแผนก